สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลงอัพคลิปเป็นคลิปที่ 2 เพื่อเตือนภัยนะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้การสแกนม่านตาเป็นที่แพร่หลายนะฮะ น่าจะเกือบทั่วโลกแล้วนะครับผม ในส่วนนี้ทำไมผมออกมาเตือนรู้ไหมครับ เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ย คนทั่วไปอ่ะจะมีการศัลยกรรมหน้าตากันมากขึ้นและแพร่หลาย ทั่วโลกนะครับ มีการ ศัลยกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นอัปลักษณ์ รูปร่าง ความสูง ความสวย ความเยาว์นะฮะคนแก่ก็สามารถศัลยกรรมตัวเองให้เป็นสาวได้นะฮะเหตุนี้เองจึงเป็นเหตุทำให้ ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมธนาคารจะเปลี่ยนรูปแบบในการสแกนใบหน้ากลายเป็นสแกนม่านตาแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ต่างๆนะฮะก็จะใช้การสแกนม่านตา เนื่องจากว่าม่านตาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะจะเป็นข้อมูลชั้นเยี่ยมนะฮะก็คือจะสามารถระบุตัวตนได้เลย ยก ใบหน้าต่อไปในอนาคตจะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้แล้วนะครับ เพราะเหตุนี้เองจึงมีการเก็บสแกนม่านตา เพื่อแลกกับ เสียเงินหรือบิตคอยเพียงไม่เท่าไหร่ แต่ บุคคลหรือบริษัท ต่างๆเหล่านั้นที่ตั้งจุดสแกนม่านตา เพื่อให้ได้ผลมา นั่นก็คือ ข้อมูลของบุคคลคนนั้นนะครับผม เป็นข้อมูลสำคัญที่สุดที่ในอนาคต ทุกท่านจะต้องใช้การสแกนม่านตา นี่คือเหตุผลทำไมผมถึงต้องออกมาเตือนภัยนะครับผม เพราะว่าณปัจจุบันท่านจะเห็นว่า ลองถามคนที่ เขาไปศัลยกรรมหน้าตานะครับผมเขาจะไม่สามารถสแกนใบหน้าได้เลยนะครับผมนี่จึงเป็นเหตุผลต่อไปในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าสถานที่ราชการต่างๆ ธนาคารต่างๆ ต่อไปเขาจะไม่ใช้ระบบการสแกนใบหน้านะครับ จะเปลี่ยนไปในรูปแบบการสแกนม่านตา เพราะฉะนั้น ผมจึงมาออกมาเตือนว่า ใครที่ไปสแกนม่านตาเท่ากับคุณ ได้ เสียทุกอย่างนะครับ เสียแม้กระทั่ง อาชีพ อนาคต เงินทอง และก็ธุรกรรมต่างๆนะครับผม ต่อไปในอนาคตคุณจะไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าคุณเอาข้อมูลตรงนี้ ไปให้เขาแล้วนะครับผม ซึ่ง ผมมองว่าเป็นมิจฉาชีพนะฮะและก็ไม่เป็นผลดีแก่ทุกท่านนะครับ เพราะม่านตา ทุกคนบนโลกนี้จะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ใบหน้า ท่านจะเคยเห็นไหมว่าบางคนอยากสวยเหมือนใครผมยกตัวอย่างอยากสวยเหมือนลิซ่าก็ไปศัลยกรรมเหมือนลิซ่าผมเห็นหลายๆคนที่ศัลยกรรมอยากสวยเหมือนคนนั้นก็จะไปศัลยกรรมเหมือนคนนั้น แล้วสุดท้าย คุณก็ไม่สามารถมาสแกนใบหน้าถอนเงิน ถอนบัญชีแม้กระทั่งคุณไปขอถอนเงินที่แบงก์คุณก็ไม่สามารถถอนได้เนื่องจากว่าใบหน้าคุณเปลี่ยนแปลงไปรูปทรงคุณเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ผมออกมาเพื่อเตือนภัยทุกท่าน ว่าอย่าไปสแกนนี่คือข้อมูลสุดท้ายที่ธนาคารข้าราชการต่างๆจะต้องใช้นั่นคือการสแกนม่านตาเพราะม่านตามันเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม เพราะ ภายนอกมันเปลี่ยนได้และณปัจจุบันเนี่ย คน ทั่วไปและอาจจะถึงทั่วโลกนะฮะที่เริ่มมีการนิยมกันศัลยกรรมหน้าตา ผิว คนที่ผิวดำก็ทำให้ขาวขึ้น จึงเป็นเหตุทำให้ ต่อไปในอนาคตข้อมูลที่เราจะต้องใช้คือสแกนม่านตาเท่านั้นอย่างเดียวเท่านั้นครับคือสแกนม่านตานะครับถ้า ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากแชร์ ให้ถึง ทุกคนนะฮะฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ให้ด้วยเพื่อเตือนภัยเพื่อเตือนสตินะครับ เตือนภัย ท่านใดคนใดเพื่อนพี่น้องอย่าไปสแกนม่านตาเพียงแค่เงินเล็กน้อยนะครับ แต่คุณจะเสียทุกอย่าง ผมเตือนแล้วนะครับ